สวัสดีครับทุกท่านครับ เช้าวันนี้พาทุกท่านมาชมตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่นะครับก็คือตลาดสดเทศบาล 3 หรือว่าตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ ดูครับการค้าการขายนี่คึกคักทีเดียวนะครับ เช้านี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับของตลาดเช้าศรีสะเกษ แม่วันนี้เทศกิจนี่มาแต่เช้าเลยนะครับ ขยันขันแข็งทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นซอยนะครับที่ขายข้าวเหนียวนั่นเองนะครับ บริเวณนี้ ตลาดเช้าคึกคักครับ ตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดสดเทศบาล 3 อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้ขายปลาครับพี่น้องครับ มองนี่นี่ผักพื้นบ้านสดๆเลยครับพี่น้องครับมีทั้งบวบผักเม็ก ผักอีตูนะครับผักพื้นบ้านเฮา โอ้สดๆเลยครับตรงนี้ มองนี่นี่ต้มเนื้อ50 บาทนะครับ50 บาทนี่ได้โอ้ได้บักอย่างหลายเลยครับมองนี้
20 บาทจ้ะ
นี่ครับมองนี่ขายปลาครับพี่น้องครับโอ้ มีทั้งปลาทั้งปูเลยนะครับ พี่น้องครับ ปูหน้านะครับ เอาด้วยสิผ้าทุกกันย่างในตลาดสดเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับบรรยากาศของตลาดสด เมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่า ตลาดสดเทศบาล 3 เมืองศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดเช้านั่นเองนะครับ ตลาดนี้ก็สิขายยามมื้อเช้านะครับเช้าๆ ถ้าสายๆมาเนี่ยก็สิ เริ่มห่างๆนะครับถ้าสายๆมา ศรีสะเกษมาร์เก็ตนะครับ ตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ นี่อันนี้อยู่ในฝั่งตลาดสดเลยนะครับ พี่น้องครับ วันนี้พาทุกท่านมาเดินชม ตลาดสด จังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดเช้าศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ซึ่ง บรรยากาศเนี่ยก็ ถือว่าคึกคักนะครับ พี่น้องครับตลาดสดครับ นี่ครับบริเวณของ ด้านหลังตลาดนะครับพี่น้องครับ นี่คือบรรยากาศของตลาดเช้าศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับพาทุกท่านมาชมตลาดด้วยครับเมื่อนี้พี่น้อง การค้าการขายก็ถือว่าคึกคักนะครับ ตลาด เช้าๆแบบนี้ครับพี่น้องครับ ใครอยากมาชมบรรยากาศของ ตลาดเช้านะครับก็ให้มาเช้าๆเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านนะครับ มาเบิง เพิ่นขายปลานะครับ พี่น้องครับ นี่นะครับโอ้ปลาสดๆเลยนะครับ พี่น้องครับ ปลาสดๆตลาดเช้าศรีสะเกษครับพี่น้องครับโอ้ปลานี่ครับพี่น้องครับปลารดก็มีปลาเสื่อมก็มี กบก็มีนะครับ พี่น้องครับเป็นบรรยากาศที่ คึกคักนะครับ พี่น้องครับบรรยากาศโอ้คึกคักหลายครับพี่น้องครับ
คือคักแต่เงินบ่คึก
บ่เงินเป็นจังได
เงินมันบ่
บ่มันคึกคักแต่คนซื่อๆบ่
แม่นมันขังแต่คนนี่ล่ะ
อ่ะ ปลาสดๆแล้วก็โอ้พี่น้องมีหอดกุ้งฝอยก็มีนะครับ พี่น้องครับ นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศของ ตลาดสด ศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ โอ้เทศกิจมาเพิ่นกับฝ้าวเก็บนะครับ พี่น้องครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ คือบรรยากาศของตลาดสดเมืองศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ